สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีนะครับวอลเลย์บอลสาวไทย ตำแหน่งหัวเสา อันที่จริงกำลังค้นข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมของ เอส วี League ซึ่งจะเริ่ม วันศุกร์ที่ สิบ นะฮะ ก็ปรากฏว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Himeji Victorina ก็มีการแถลงข่าวด่วนวันนี้เองเลยนะครับด่วนข่าวจากญี่ปุ่นนะครับบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี เลื่อนกำหนดการร่วมทีม Victorina Himeji สโมสร Victorina Himeji จากประเทศญี่ปุ่นออกแถลงการผ่านเว็บไซต์ทางการระบุว่าชัชชุอร โมกศรีผู้เล่นหมายเลข สิบเก้า ในตำแหน่งหัวเสา outside hitter จะเลื่อนการเดินทาง มาร่วมทีมออกไป จากเดิมที่คาดว่าจะมาทันฤดูกาลใหม่ของ เอส วี League ญี่ปุ่น เหตุผลก็คือ บุ๋มบิ๋ม กำลังอยู่ระหว่างเข้ารับการรักษาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ขวาที่ประเทศไทย เพื่อให้สภาพร่างกายกลับมาสมบูรณ์ที่สุดก่อนกลับไปเล่นในลีกญี่ปุ่น หลังจากนั้นเธอยังมีภารกิจสำคัญคือ ลงแข่งขันในกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยในเดือนธันวาคม ก่อนที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อร่วมทีมวิกตอเรียฮิเมจิในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก ก็หมายความว่า บุ๋มบิ๋มรักษาตัวอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็รอแข่ง ซีเกมจนจบนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นการแข่งขันก็จะไป ร่วมทีมฮิเมจิในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก ทางสโมสรได้กล่าวขอโทษต่อแฟนๆที่รอชมฟอร์มของเธอในฤดูกาลนี้ พร้อมยืนยันว่าบุ๋มบิ๋มตั้งใจกลับมาอย่างเต็มที่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นคำสัมภาษณ์คำกล่าวของบุ๋มบิ๋มนะครับ ที่ลงในเว็บของฮิเมจิวิกตอรินะนะครับ ขอบคุณแฟนๆชาวญี่ปุ่นทุกคน สำหรับกำลังใจและการสนับสนุนที่อบอุ่นเสมอมา ตอนนี้ฉันอยู่ที่ประเทศไทยเพื่อเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ขวา รู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถไปร่วมทีมทันช่วงเปิดฤดูกาลของ เอส วี League ได้ แต่ฉันตั้งใจจะกลับไปร่วมทีมในเดือนมกราคม และตั้งตารอวันที่จะได้กลับไปเล่นต่อหน้าแฟนๆอีกครั้งค่ะ ก็เป็นคำกล่าวของบุ๋มบิ๋มนะครับ แม้จะต้องรออีกไม่กี่เดือน แต่แฟนๆทั้งชาวไทยและญี่ปุ่นก็ต่างส่งกำลังใจให้บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร ให้ฟื้นฟูร่างกายกลับมาแข็งแรง พร้อมกับไปโชว์ฟอร์มมันร้อนแรงในศึก เอส วี League Japan สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นะครับ ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับสำหรับข่าวข่าวของ เอส วี League แหมคลิปแรกกะว่าจะทำโปรแกรมการแข่งขันนะครับ พอดีมาเจอข่าวของบุ๋มบิ๋ม ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาแบบด่วนๆนะครับ ก็อย่าลืมนะส่งแรงเชียร์แรงใจภาวนาให้น้องบุ๋มบิ๋มหายไวๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องโจ Sports เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ